เอ็ม วี นี้แปลกๆนะ ทำไมมันดูเศร้าจังวะ แต่ที่แต่พี่ชอบโทนเนี้ยชอบไปเฉินทรงอย่างเงี้ย แบบ ตัวละครตัวเนี้ยมันเก่งจริงๆเว้ยแชท มันขลังอ่ะมึงเข้าใจปะอย่างว่าเขาเก่งกันเกินอ่ะชนะจนเบื่อแล้วมั้งหมดไฟกันเยอะโอ้ยเฮียกูอยากหมดไฟว่างว่ะกูอยากชนะแบบจนเบื่อจนหมดไฟบ้างอะกูก็อยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะ กูอยากรู้สึกอย่างนั้นจัง แข่งกูนี่ลุ้นทุกรอบ อุ่มสี่สิบเออสามคน เอางี้กูถามคำเดียวเลย ไอ้นี่เดือดปะเอบีเดือดปะ ท่อสั้นฉี่ไวก็เฮียละ โห ดูจากนี่จะโหดอยู่นะ แป๊บนึงทำใจแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวแป๊บนึงขอแบบทำได้ดีเลย เดี๋ยวปิดทั้งหมดเลยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ อ่ะเดี๋ยวดูละ แป๊บแป๊บนึงทำใจก่อนแป๊บนึง
ไม่สัตว์
เฮ้ยเฮีย
ไม่สัตว์
เฮ้ย
ไม่สัตว์ เต็มที่ เออมึงใส่สุดเลยมึงมีเหี้ยอะไรมึงโชว์ให้หมด มา ด้วยสู้สู้ เออก็อย่างนั้นไปลุย
โห โห โห
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา แต่คำว่าแก๊งมันยังต้องเดินต่อไปดูไว้ respect ได้กับผู้คนที่เริ่มมา และก็กับผู้คนที่ออกไป แต่ว่ารู้อะไรไหมว่าฟืนเก่ามันสามารถจะก่อไฟ ส่งทอดไม่ต่อให้เราสู้กันต่อไป โลกยังหมุนวน ต้นไม้ยังผลัดใบมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ต้องมีภพและจากไป ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยแบกชื่อไว้ที่แผ่นหลัง ที่ยอมอดทนสู้จนไม่กลัวตาย ยินดีที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมแบกฝัน แต่ที่ยังอยู่มันก็คือชื่ออยู่ที่ตัวนาย ไฟที่มึงจุดจะไม่มอดจะไม่วาย อะไรที่ไม่ชัวร์จะไม่เสี่ยงจะไม่ทาย แต่มีสิ่งหนึ่งกูจะทำให้มันถูกถึงแม้ตัวมึงไม่อยู่แต่ว่าแก๊งจะไม่เรียกรวมดูไว้มากอดคอร้อมวงหนึ่งเดียวใจเดียวพวกกูไม่ร้อนรนชะตาชีวิตจะดับหรืออยู่ท่ามกลางวงล้อมจงเตรียมใจจงพร้อมจะกี่ดูภาษากูพร้อมสู้พร้อมชนและนี่แหละคือแก๊งกู DW ก็นี่แหละคือแก๊งกูสวมสูทขาวก็นี่แหละคือแก๊งกูศักดิ์ศรีมาหมาของมึงอย่าเอามาเทียบกับแก๊งกู ตีแม่งให้ตายกดแม่งให้มิดพร้อมกระทืบแม่งให้จมอุ้มแม่งให้เออพร้อมเอาของแม่งให้หายพวกมึงก็อย่าบอกว่าพวกกูไม่ใช่คน พวกกูเฮียกันถูกคนกูไม่ใช่โจรกลับใจทำให้พวกมึงถูกหล่นซะยิ่งก็โดนกับไฟสติกระทืบลงแต่พวกมึงสมหลับไปก็นี่แหละก็หนึ่งเหตุผลที่พวกกูชนหลักชัย
โอ้
บนทางที่มันสูงชันคำพูดมากมายที่มันยังลายล้อมดูไว้มันจะไม่สูญพันธุ์ถ้าพวกเรารวมกายและก็ใจพร้อมกัดฟันต่อสู้กันมาตั้งหลายปีหกล้มคุกคานกันมาตั้งหลายทีขอบคุณทุกคนและทุกลมหายใจขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยหายไปและในทุกๆอย่างที่เราลองสร้างกันมาขอบคุณทุกๆคนที่ได้เราสร้างกันพาขอบคุณทุกๆคนที่เคยศรัทธาในดูไว้ขอบคุณดูไว้ที่ได้เริ่มสร้างเรามาจากไม่มีชื่อกลายเป็น
อุ้ย
top ติดเทรนความจริงมันได้ปรากฏแล้วแบบไม่ต้องบิดเบนอาจจะมีบางทีที่ตัวคุณนั้นหมดไฟแต่ก็มีคนดูที่ไม่เคยหมดใจขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามแชมป์แรกอีสปอร์ตนั้นมันยังคงติดอยู่ภาพแชมป์ความสุขนั้นมันยังคงติดมารอยยิ้มทุกคนนั้นมันยังวนติดตาอย่าไปคิดเยอะแค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปต่อให้โลกจะเปลี่ยนทิศหรือว่าชีวิตจะเป็นไงแต่ก็มีหนึ่งสิ่งที่พวกเรานั้นต้องอย่าลืม DW สูตรเขาจะคงอยู่ตลอดไป
โอ้ ไอ้เหี้ยเคนเหลืองไอ้สัตว์ ห่วย เฮ้ย ดำไป อุ้ย เฮ้ย อ๋อเพื่อนที่ออกไปแล้ว เอ็ม วี นี่แปลกๆว่ะ เอ็ม วี นี้แปลกๆนะ ทำไมมันดูเศร้าจังวะ คือที่กูเงียบที่กูขนลุกอ่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่รู้สึกพี่เคยสู้กับดูไว้หลายครั้งไง พี่พี่พี่เคยสู้กับดูไว้หลายครั้งแล้วพี่รู้ว่าแบบท่อนที่มันร้องอะไรเงี้ยคือมันคือมันโหดจริงไงแชทมึงเข้าใจกูปะคือกูรู้ความโหดร้ายของดูไว้อยู่แล้วเว้ยเพราะกูเจอกับมันทั้งในใน เอส เอ็ม ดี ทั้งแบบ อาเทนาอะไรเงี้ย คือมันโหดจริงมันมันโหดร้ายจริงเว้ย พี่เลยอินไง แต่ทำไม เอ็ม วี เนี้ยมันแปลกๆ อืม อืม แต่ เอ็ม วี มันส่งพลังดีนะ อืม อำลาคนออกเหรอ แต่ดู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 
มาไอสัตว์ เต็มที่
แค่เท่านี้กูก็กูก็ตกใจแล้วไอ้เหี้ย
เออมึงใส่สุดเลยมึงมีเหี้ยอะไรมึงโชว์ให้หมด มา ด้วยสู้สู้ เออต้องอย่างนั้นไปลุย
นี่ดำตอนแรกดำก็ยังอยู่ แต่ที่แต่พี่ชอบโทนเนี้ยแต่ชอบโทนเนี้ยเพราะเพราะว่าชอบไปเฉินทรงเงี้ย เพราะว่า เพราะว่ามันเก่งจริงเว้ยเอาจริงๆนะแบบแบบ ตัวละครตัวเนี้ยมันเก่งจริงเว้ยแชท มันขลังอ่ะมึงเข้าใจปะ มันขลังอ่ะ ขนาดกูแบบเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยกูยังรู้ว่าตัวเนี้ยแม่งตัวเนี้ยแม่งขลังเข้าใจปะ เออ ดูดิ คือตอนแรกอ่ะกูก็กูก็คิดว่ามึงแบบกูเข้าใจว่าแบบ มันคือตัวการ์ตูนอ่ะแต่จริงแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตัวการ์ตูน มันคือ <laughs> มันคือมันคือความขลังไงเข้าใจปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวการ์ตูน ไม่ใช่เลย แล้วนี่คือคนหายไปด้วย
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราแต่คำว่าแก๊งมันยังต้องเดินต่อไปดูไว้ respect ได้กับพวกคนที่เริ่มมา และก็กับผู้คนที่ออกไปแต่ว่ารู้อะไรไหมว่าฟืนเก่ามันสามารถจะก่อไฟส่งทอดไม่ต่อให้เราสู้กันต่อไปโลกยังหมุนวนต้นไม้ยังผลัดใบมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ต้องมีภพและจากไปขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยแบกชื่อไว้ที่แผ่นหลังที่ยอมอดทนสู้จนไม่กลัวตายยินดีที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมแบกฝันแต่ที่ยังอยู่มันก็คือชื่ออยู่ที่ตัวนายไฟที่มึงจุดจะไม่มอดจะไม่วายอะไรที่ไม่ชัวร์จะไม่เสี่ยงจะไม่ทายแต่มีสิ่งหนึ่งกูจะทำให้มันถูกถึงแม้ตัวมึงไม่อยู่แต่ว่าแก๊งจะไม่เรียกรวมดูไว้มากอดคอล้อมวงหนึ่งเดียวใจเดียวพวกกูไม่ร้อนรนชะตาชีวิต
คนเข้ามาคนออกไป อ๋อฮะ คนจะหายไปเรื่อยๆนะ อ๋ เฮียคนจะหายไปเรื่อยๆ
วงล้อมต้องเตรียมใจจงพร้อมถ้ากี่ดูภาษากูพร้อมสู้พร้อมชนนี่แหละคือแก๊งกู
คนออกไง
DW ก็นี่แหละคือแก๊งกูสวมสูทขาวก็นี่แหละคือแก๊งกูศักดิ์ศรีมาของมึงอย่าเอามาเทียบกับแก๊งกูตีแม่งให้ตายกดแม่งให้มิดพร้อมกระทืบแม่งให้จมอุ้มแม่งให้เออพร้อมเอาของแม่งให้หายพวกมึงก็อย่าบอกว่าพวกกูไม่ใช่คน
เดี๋ยวก็หายอีกอะ อุ้ย
พวกกูเฮียกันถูกคนกูไม่ใช่โจรกลับใจทำให้พวกมึงถูกหล่นซะยิ่งก็โดนกับไฟสติกระทืบลงแต่พวกมึงสมหลับไปตอนนี้แหละก็หนึ่งเหตุผลที่พวกกูชนหลักชัย
ใช่ใช่ออกไปใช้ชีวิต โอซี ครับ
บนทางที่มันสูงชันคำพูดมากมายที่มันยังลายล้อมดูไว้มันจะไม่สูญพันธุ์ถ้าพวกเรารวมกายและก็ใจพร้อมกัดฟันต่อสู้กันมาตั้งหลายปีหกล้มคุกคานกันมาตั้งหลายทีขอบคุณทุกคนและทุกลมหายใจขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยหายไปและในทุกๆอย่างที่เราเริ่มสร้างกันมาขอบคุณทุกๆคนที่ได้ร่วมสร้างกันพาขอบคุณทุกๆคนที่เคยศรัทธาในดูไว้ขอบคุณดูไว้ที่ได้เริ่มสร้างเรามาจากไม่มีชื่อกลายเป็น
ดนตรีดนตรีดนตรีมันเศร้าดนตรีแบบ มันบิ้วอ่ะ
top ติดเทรนด์ความจริงมันได้ปรากฏแล้วแบบไม่ต้องบิดเบนอาจจะมีบางทีที่ตัวคุณนั้นหมดไฟแต่ก็มีคนดูที่ไม่เคยหมดใจขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามแชมป์แรกอีสปอร์ตนั้นมันยังคงติดอยู่ภาพจำความทุกข์นั้นมันยังคงติดมารอยยิ้มทุกคนนั้นมันยังวนติดตาอย่าไปคิดมากแค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปต่อให้โลกจะเปลี่ยนทิศหรือว่าชีวิตจะเป็นไงแต่ก็มีหนึ่งสิ่งที่พวกเรานั้นต้องอย่าลืม
อุ้ย ดุกดุยไงดุกดุย อ๋อโดนขโมยรถ
DW สูตรเขาจะคงอยู่ตลอดไป
เชิญอัพเฟอร์มาแล้วผม อย่างว่าเขาเก่งกันเกินอ่ะชนะจนเบื่อแล้วมั้งหมดไฟกันเยอะโอ้ยเฮียกูอยากหมดไฟว่างว่ะกูอยากชนะแบบจนเบื่อจนหมดไฟบ้างอะกูก็อยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะ <laughs> ข่วยชนะจนหมดไฟ กูกูก็จะ <laughs> กูอยากรู้สึกอย่างนั้นจัง กูอยากรู้สึกบ้าง แข่งกูนี่ลุ้นทุกรอบ ลุ้นทุกไฟ อุ้มทุกอุ้ม อุ้มสี่สิบเออสามคน อุ้มสี่สิบเออสาม เพื่อนรวมเสาสี่ไอ้พวกรอดดักโรงพยาบาลไม่ได้ไอ้พวกรวมกลุ่มใหญ่ได้มาถล่มเสาสี่โดนยึดกูแพ้อีกจังไร ดำสุดท้ายดำก็เลิก แต่เศร้าแต่เศร้าดิแต่เศร้าดิ ไม่แก๊งเรามันเน้นเน้นแบบเน้น entertain ไงแชท เน้น entertain อะไรอย่างนี้ แก๊งเรามันเน้น entertain แล้วแก๊งเราไม่ได้มีเอาไว้ชนะใครครับเอาจริงๆแล้ว เท่าที่พี่มองเสียไม่ได้คือ คนดูเพราะแม่งเพราะแม่งมันนี่แหละ เพราะแม่งเชียร์จนเหนื่อยนี่แหละไอ้เหี้ยกูเข้าใจนะกูเข้าใจคนดูเสียไม่ได้นะเว้ย ว่ามันต้องรู้สึกขนาดไหนอ่ะอันนี้กูเข้าใจ คือมึงแบบ มึงมันในความแบบ โกลาหลน่ะ เหมือนมึงดูหนังเรื่องนึงแล้วพระเอกแม่งไม่เก่งอ่ะ นึกออกปะ มึงก็ต้อง เล่นเล่นไปลุ้นไปอ่ะ <laughs> มึงก็ดูไปลุ้นไปว่ะ คือมึงอย่าไปหวังว่าแบบสักวันหนึ่งเราจะเหมือนพวกดูไว้อะไรเงี้ยมึงอย่าไปหาหวังเด้อ มึงดูไปลุ้นไปพอ ไอความมีระเบียบความมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยมึงอย่าไปหาหวังหาอะไรเด้อกูจะบอกมึงให้อีเหี้ยไอ้มันรอดไปวันๆมันก็บุญหัวได้ไอ้เหี้ย มึงดูแบบดูอย่างเงี้ยดูสนุกอ่ะมึงดูเอามันอ่ะ มึงดูแบบไม่ต้องจริงจังดูเอาแบบปัญญาความปัญญาอ่อนอ่ะมึงดูได้แต่ถ้ามึงดูจริงจังมึงแบบ เสียไม่ได้นี่คือเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เป็นแก๊งที่แบบคนก็เชียร์นะ คนเชียร์ไม่ท้อคนเล่นก็ไม่ คนเชียร์ไม่ท้อคนเล่น แพ้ทีไร ล่อใบทุกที สามวันดีสี่วันห้าวันตีกันออกแก๊งกันอีกคุย คนเชียร์ก็ไม่ท้อคนล้อก็ไม่ตีกันล้ำกันไป ไอ้เหี้ยเสียไม่ได้เสียตลอดไดมอนด์เลือนจักอะไรไม่รู้ กูก็เจอกัน ไอ้เหี้ย เชียร์กันเข้าไป